เตรียมปล่อยคลิป มิ้นท์ I Roam Alone เตรียมปล่อยคลิปเดินทางในอัฟกานิสถาน มิ้นท์ I Roam Alone หรือมิ้นท์มณฑลกสานติกุล บล็อกเกอร์สาวสายท่องเที่ยวชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook I Roam Alone ว่า คลิปการเดินทางที่อัฟกานิสถานกำลังจะมาแล้วนะคะ มิ้นท์เองตอนแรกคิดอยู่นานเลยว่าจะลงดีไหม เพราะกังวลว่าเนื้อหาบางส่วนบางตอนอาจจะมีความละเอียดอ่อน และอาจจะทำให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจ ซึ่งมิ้นท์ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่เหตุผลที่ตัดสินใจลง เป็นเพราะตั้งใจตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มเปิดเพจ คือมิ้นท์อยากแบ่งปันเรื่องราวที่ได้เรียนรู้ และสิ่งที่ได้เห็นจากทุกการเดินทางให้กับทุกคน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องสนุก การผจญภัย เรื่องราวอ่อนไหว ความสำเร็จหรือความผิดพลาดของตัวเรา บางทีก็สุข บางทีก็เศร้า มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่ก็ยังอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ ได้ดู ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเสมอ และอีกเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะไกด์มิ้นเองทุกคนอยากให้ลง เพื่อพวกเขาจะเอาไปประกอบการยื่นขอลี้ภัยค่ะ ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดี และได้ดูคลิปทั้งหมดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะถูกนำมาถ่ายทอดอย่างซื่อตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกคือทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องราวของคนเพียงไม่กี่คน ของครอบครัวเพียงไม่กี่คน และถูกนำมาเล่าและถ่ายทอดผ่านสายตาของคนอีกหนึ่งคน ยังมีเรื่องราวอีกมากจากคนอื่นอีกหลายล้านในประเทศอัฟกานิสถานที่แตกต่างและไม่เหมือนกัน ดังนั้นเรื่องราวที่นำมาเล่าจะไม่ได้เป็นตัวแทนของสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอัฟกานิสถานทั้งหมด ไม่ได้เป็นตัวแทนของครอบครัวของทุกครอบครัว เป็นชีวิตของผู้หญิงทุกๆคน หรือความคิดผู้ชายทั้งหมดในประเทศอัฟกานิสถาน แต่เป็นเพียงมุมมองของคนคนหนึ่ง ครอบครัวของคนคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และผ่านประสบการณ์ในมุมมองของพวกเขาค่ะ คลิปทั้งหมดสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube วันและเวลาจะมาบอกอีกครั้งนะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ